สวัสดีครับสวัสดีคุณดูทุกคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาครับพี่น้อง มาซื้อกุ้ง ที่ตลาดฐานเพชรปทุม ไว้ไปทำ เมนูน้ำแข็งก็ทำเมนูโรงทาน ที่ วัดศาลเจ้าหรือบุญกฐินวัดศาลเจ้าในวันที่19นะครับพี่น้อง แล้วก็ ในวันที่19นะมากินโรงทานบุญกฐินได้นะที่วัดศาลเจ้าตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้านะครับพี่น้อง เรามาซื้อกุ้ง3 กิโล เอาให้อีกครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งโลเป็น3 โลครึ่ง กุ้ง มันมีหลายราคามีหลายขนาดนะครับ วันนี้มาเช็คอินที่ตลาดฐานเพชรปทุมนะครับโซนอาหารทะเลนะ ร้านนี้จะมีขายกุ้งอย่างเดียวนะครับ
3 ครึ่งครับ700 บาทครับ3 ครึ่ง700 บาทจ้า โอ้ยยจ้าสวยเลย
ไม่รู้เสียงอะไรแต่เสียงอะไรเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเลยครับ แล้วจะเป็นไก่กุ้ง700 บาท กุ้งสดๆใหม่ๆเลยครับมีหลายราคาหลายขนาดนะครับอยู่ที่ตลาดหนองเพชรปทุมธานีนะครับโซนตลาดผักโซนอาหารทะเล ระหว่างก็หนึ่งเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปไปหน่อย เป็นจุดมา โซนนี้จะเป็นอาหารทะเลนะขายอาหารทะเลครับเป็นตลาดสดอาหารทะเล อยู่ที่ตลาดฐานเพชรปทุมธานีนะครับพี่น้อง ในกุ้งมาแล้วนะ เดี๋ยวจะ ไปไว้ในรถก่อนนะครับ มาเช็คอินที่ตลาดฐานเพชรปทุมธานีโซนอาหารทะเลนะครับมี ของน่าซื้อน่ากินจริงๆครับขอบคุณทุกการรับชมที่ขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับคุณน้องสวัสดีนะครับจุ๊บ